สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะช่องรุ้งซ่าพาแซ่บเนาะ มื้อนี้มากับผักกับมีปาปริก้าเช่นเคยค่ะทุกคนค่ะ ปาปริก้าลูกใหญ่ค่ะอันนี้หวานหอมกรอบกรอบมากค่ะมะเขือเทศค่ะทุกคนค่ะแล้วก็มีอ่า ปาปริก้าคือกันอันนี้เป็นปาปริก้าคนละอย่าง อันนั้นลูกเลี้ยวอันนี้ลูกกลมแล้วก็มีหอมแดงค่ะ มีหัวหอมแดงเนาะแล้วก็มีผักสลัดคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ มีกะหล่ำดอกค่ะทุกคน พิเศษวันนี้มีแฮมมาด้วยนะคะทุกคนค่ะแฮมหมูนะคะทุกคนค่ะนี่ ฉีกออกให้ดู นี่แฮมเป็นแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ เป็นหมูลมควันค่ะทุกคนค่ะนี่ เดี๋ยวจะมากินกับตำแตงนะทุกคนค่ะเอามามิกกับตำแตงของเรา อืมแซ่บ อืม อร่อยมากค่ะทุกคน อืม มันจะออกแบบ หอมหอมลมควัน แล้วก็สิออก เอ่ม เข้มเข้ม <laughs> เข้มหน่อยหนึ่ง ก็แซ่บนะคะทุกคนค่ะ อืม เริ่มต้นด้วยปาปริก้าของแซ่บ อืม อืม กระเด็น กระเด็นเฮีย อืม อร่อยมาก ทุกคนตำแตง กุ้ง อืม น้ำปลาแดกนัวนัว สดน้ำก็ยังสิแซ่บ อืม ทุกคน หอมแดง ตาสว่างเลย อืม มีคนถามว่า หอมแดงที่นี่ มันแซ่คือหอมแดงบ้านเฮาบ่ แซ่ด้วยจ้ะ แซ่คือกัน อืม เป็นประเทศ อืม มะเขือเทศแบบหวานแห้งทุกคนค่ะ อันนี้ ดอกกระหล่ำนะคะ ดอกกระหล่ำกินกับส้มตำ อือหือกรอบแห้ง ดอกกระหล่ำกรอบหวานแห้งทุกคน อืม ทุกคนค่ะ ขอบอกไว้เลยว่า ตำแตงมื้อนี้แบบ ได้ใจมาก อืม ขอกินส้อมนะจ๊ะเพราะว่า หยิบบ้านถือ กุ้ง อืม อือหือ อร่อย มะเขือเทศ พูดแล้วพูดอีก มะเขือเทศแซ่บคักจ้ะ ให้กินเป็นน้ำเลยอะลุง อืม แฮมสโมกลมควันนะคะทุกคนค่ะ อืม สดน้ำ ผักเมืองหนาวเขาสิกรอบนะคะทุกคน ผักเมืองหนาวเขาเจ้าสิกรอบ มันสิเป็นคือจั่งผักเขาเอาไปใส่ไว้ในตู้เย็นจั่งซี้ละมั้งลุงว่า อืม แซ่บมากทุกคน แซ่บแห้ง อืม กินอยู่ผู้เดียว อากาศเย็นๆจนเหงื่อแตกหอมแดง อืม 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 แซ่บมาก แซ่บแห้ง น้ำแบบ สดชื่นมากจริงๆค่ะทุกคนค่ะ แฮม ขออีกชิ้น มันแซ่บนะคะทุกคนค่ะมันแซ่บ ตรงเนื้อมันน่ะนุ่มแห้ง นุ่มๆแบบมันสิหอมแบบ มันสิหอมความมันแซ่บตรงนี้ไหมจ๊ะ อืม แซ่บแซ่บ กินไปก็บ่อยากหยุดเด้ อ๋อ นัวน้ำปลาแดก น้ำปลาแดกนัวนัว หน่วยใหญ่แห้งค่ะ ปาปริก้าหน่วยใหญ่แห้งลุงกินจนว่า นี่ กินตั้งหลายก็บ่เบิด อืม สะออน กุ้งเนื้อหวานหวานทุกคน อืม หอมแดงค่อย อืม แต่หอมแดงมื้อนี้บ่ค่อยแซ่ บ่ค่อยแซ่ขึ้นตาปานใด อืม มักแตงมันมึนมันจับบ่ถูกแหมพี่น้อง หัวหอมลุงเฮีย หัวหอมหล่น อืม มันใหญ่ๆเนาะค่ะทุกคนค่ะ ไม่ได้กินบ่เบิดเป็นมันใหญ่แห้ง แต่ว่าผักอันนี้บ้านเขาแบบ เขาลำดอกบ้านเขาแบบ อืม ทุกคนค่ะ กรอบกรอบกรอบแล้วหวานแหมกรอบแล้วหวานแบบ แซ่บ แซ่บแห้งค่ะผักอันนี้ อืม เอาละจ้าทุกคนค่ะ มื้อนี้รุ้งซ่าพาแซ่บกะกินเบิดกินถ้วนกินเบิดลงไปจ้าเหลือมะเขือเทศเหลือตอนนิดๆหน่อยๆมื้อนี้สิขอลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้ามื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีทุกคนบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้าเด้อบ๊ายบาย